ไหมป้าเสร็จแกก็นั่งคุกเข่า
หนึ่ง
อ่าอ่า
สวัสดี
สาม
อ่าอ่า
ครับ
สี่
อ่าอ่า
คุณลุง
เจ็ดเจ็ด
มาแล้วมาแล้ว
ห้า
ไทบ้านนอกรายงานโตเด้อครับ
ศูนย์หนึ่งสามนะครับ
อันนี้ลุง
ทอดวันที่หนึ่ง
ซื้อหวยไว้นะครับ จะถูกหรือเปล่า
ซื้อหวยไว้
หกสี่นะครับ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกค่ะ
ครับวัด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วัดสุภวรรณครับ
อ๋
ครับ
การ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ
อ
นะครับ
สวัสดี
จ้า
กรุงไทยครับ
ครับผม
สาขามุกดาหารครับ
โอ้คน ผู้ใดมาเนี่ย
ไผนี่
อะไม่ใช่ขอโทษขอไปครับ
มาเชิญครับ
โอ้ขย้อนเฮียแล้วเนาะเบิ่งกระเป๋านะ
สี่สอง
ผู้ใด
ศูนย์
ขย้อนของเฮีย
อืม
ตาวันนี้มันก็แต่งตัวงามเดี๋ยวไปต่างประเทศ
ขอโทษนะครับเอาใหม่นะครับ
หนาว
สี่สองศูนย์
มาแต่ไสครับนี่
ศูนย์
น้องตายสวัสดีครับ
กระท่อมครับ
แปด
ฮะ
มาแต่กระท่อมทำใจครับ
หก
อ๋
นะ
เจ้าเจ้าเป็น
อมาแต่กระท่อม
เก้า
ไผนี่
ทำใจ
ฮะ
อ้าวถามถาม
นี้ยัง
เจ้าเป็นไผ
เอาเอาดูดูลุงซื้อหวย
ยังไม่ ยังไม่ได้บอกนะครับ
คือบ่รายงานตัวเจ้าเป็นไผ
มันจะถูกไหม
โอ้ยไทบ้านนอกขออนุญาตรายงานตัวครับผม
วัดป่า วัดบ้านป่าไม้นะครับกรุงไทยสาขาเขาวงนะครับ
อ่ะอ่ะ เอาเอาจะจะถูกไหมลุงจะถูกหวยไหม
ป๊าบ
หกหนึ่งหกหนึ่ง
งง
นี่อย่างนอกบาทนี่เนาะ
หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสอง
มีมีอะไรเกิดขึ้นคะพี่ไทยบ้านนอก
มีอะไรเกิดขึ้นไหมคะวัน
หืม
สองแปด
อะไรหายไหมคะ
เห็นบ่
บัญชีนาย
ความในใจบ่
คุกเข่าใช่ไหม
อ่า มีอะไรหายไหมคะที่บ้านนอกนะแถแถวบ้านนอก
ก็ ก็ซื้อสองตัวบ่ถูกสองตัวจังว่า
จากพระวงศ์นะครับ
อัน เมื่อคืนนี้
และนาย
อ่า
เออผมมารถมันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเรียบร้อยเลย
สำลิดนะครับ พงประสิทธิ์ นะครับ คลอด
มาเบิ่งอัน
สามสิบตุลาหกสี่นะครับ
โทรศัพท์เจ้าของ
อ่า
จั่งใด
เอ๊ะโทรศัพท์เฮาหายไปไสเนาะ
กฐินต้นที่เจ็ด
เครื่องหนึง
ถิ่มไปไสบ่แม่นถิ่มอยู่พู้น
นะครับ วัด
จับไป
มั้งอยู่
ป่าน้ำ
จับ
หมู่บ้านน้ำ
แร่นะ
ไป
ท่วมพู้นล่ะมั้ง
ครับ
อ่า
เออขึ้นไปขึ้นมา
ธกสสาขาโคกศรีสุพรรณนะครับ
คิดทบทวนแล้ว
ศูนย์สองศูนย์
พู้นล่ะอยู่หม้องหมู่บ้านน้ำท่วมพู้นล่ะ
เกาหัวน้ำเกาหัว
ทวน
ไปเฮ็ดแต่น้ำท่วม
อ่าคือคือคือ
หนึ่งเก้า
ตอน
บอก
เกา
ศูนย์
ตอนลงเรือนั่นล่ะข้อยว่าตอน
หัวน้ำ
เออ
ลงเรือน่ะจะก้าวแล้ว
หก
อ่าอ่า
ลงเรือแล้วมันสงสัยตกอยู่เรือล่ะจั่งค่อย
แปดสาม
อ่าอ่าโจกออกมา
ไปถามหา
กระกระเป๋า
มึงรู้มัน
แปดสองนะครับ
นี่ดีอย่าง
อ่าอ่ามันจะไหน
บ่เคยปิดเนี่ยบ่ค่อยปิดเนี่ย
อ่ากระเป๋านี่ดีอย่าง
เขาบ่ค่อยปีนเนาะ
สามสิบตุลา
ก็เฮียแล้วนะ
ใส่เข้ามานี่หมุนมาทางนี้ก็โอเค
หกสี่นะครับ
อืม
บัดนี้อ่าทางนี้ก็หมุนมาทางนี้ก็โอเคอยู่
ต้นกฐินต้นที่แปดนะครับ
บ่ดีจั่งใดกระเป๋าใบละ 7,000พู้น
วัดถ้ำผาป่องนะครับ
ครับผม
กรุงไทย
บัดนี้เฮาก็โอเค มันมันล็อกได้สอง
วัด
พี่อ้อม
อย่างเนาะ
สัน
พี่อ้อมให้ไหม
สันติ
เฮาก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะมันสิไปตกมันหล่นตอนไหนนะ
ก็ ค่อยค่อยบอกเจ้าแล้วเอาให้ค่อย
โอ
ค่อยไม่เอาค่อยเอาให้
้
หนึ่งสอง
อืม โอ
แต่พอมาคำนวณนี่
้
หนึ่งสามสาม
ถ้าจะตกจากกระเป๋านี่เพราะว่าผม
เจ็ดหนึ่งหก
บางถ้าบางบางเทื่อนี่ผมผม
หกนะครับ
กระเป๋าโค้ช
เออผมผมล็อกกึบนะ
ทอดวันที่สองตุลา
โอ
มันแน่นเลย
้ โอ้
เออโยนไปก็บ่เป็นหยังอันนี้นะอย่าขอแต่อย่าหลุดอย่าหลุดมือนะ
โอ้
สลาธิการนะครับ
เออ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยมาคำนวณโอ้ยหมองนั่นหมองนี่
กรุงไทยนะครับสาขากรุงศรีนะครับ
บ่มีดอกที่จะ
นอนหลับบ่นอนหลับบ่
ที่จะรุดจากกระเป๋านะ
สี่
นอนหลับบ่เมื่อคืน
บ่มี
เออ
สามหก
แต่เมื่อกี้ก็บ่มีคนทักก็ต้องมีแนวหล่นล่ะเมื่อกี้นี่
หนึ่ง
ครับ
ศูนย์
เจ้ารูดซิป
พอหลังจากนั้นมาเป็นที่เรียบร้อยรถ
ห้า
บ่แม่นย่างมามีหยังหล่นนำทางอยู่บ่
โทรศัพท์ไปหาโทรศัพท์ไปหาเจ้าของนะโอ้ย Taibanok คือบหลับจะเคลื่อนเนาะตรงไหน
ทอดที่สี่ตุลา ก็คือ
เออเออเออ
เออโทรไปตืดตืดอยู่
ติดบ่
บัญชี
ทีแรกก็ตืดตืดอยู่นะ
อ่า
บัญชีนะครับ
อ่า
มาโทรไปอีกวันหนึงรถ
บัญชี
มิ
กฐินแต่ละ
บ่มีหมายเรียกที่ท่านเอื้อนแล้วว่านี่
สมอย
แต่ละองค์นะ
เออ เออ
ใส่แบตเบิ
แบตเบิด
แบตหมด
ดนะ
แบดเบิร์ด
เออ
อ่า
อืม
อืม
ไม่สามารถติดต่อ
นี่ก็ตา ตาก็จะ
ครับผมประมาณนั้นล่ะ
บ่แม่นเออบ่แม่นว่า
จะให้ดูได้นะครับ
อืม
นั่น
จากหนึ่งไล่หนึ่ง
วันนี้รถคำนวณบ่โอ้ยตาย
สองนะครับ นี่นะครับ
คันแม่นตกน้ำนี่ สมมติเฮาไปเฮาไปอันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระพระโทรมา
นี่นะครับ
นมัสการเพิ่นนี่เด้อ
ครับ อันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับ
ครับนมัสการพระอาจารย์ครับผมไทบ้านนอกเด้อครับ ผมขออนุญาตรับโทรศัพท์นะครับ ผม
เออ
ลุงพลมันบ่อยู่บ่
อยู่อยู่ครับ
ไลฟ์สดบ่
โอ้เพิ่นเพิ่นอยู่อยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับ ผมเดี๋ยวอย่างไรผมจะเอาโทรศัพท์ไปมอบให้กับเพิ่นนะครับ ผม
เออเออเออ
พระอาจารย์โทรมาจากไสก่อนครับ
เอา
อาจารย์เปียว
โอ้ครับผมนมัสการครับอาจารย์ครับผม
โอ้
ครับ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 
แก้วอ่ะ
นมัสการมาจังครับ ขวดน้ำสองบาทห้าสิบอะเงินได้สามหมื่นกว่าบาท
อืม
สามหมื่นกว่า
เอามา
สาธุ สาธุสาธุ
เอาสาธุ
ก็เนี่ยทำไปเรื่อยๆ
เอามาคิดมาทวนวันนี้มาคิดมาทวน
อืม
มาคิดมาทวนอีกดูโทรศัพท์หา
นะโอ้โทรศัพท์บ่
จ้า
เออ
สิคิดว่าสิป้าไว้ได้ใส
คันสมมุติว่าสม สมมุติว่าโทรศัพท์ตกน้ำเนาะ
อย่าสมมุติไหมล่ะเรื่องจริงเลยไหมมันเป็นเรื่องจริงนะเนี่ยบ่ได้สมมุติได้นี่นะ
อ่า คือ ครับผม
เจ้ายังหาโทรศัพท์เจ้าบ่เห็นอยู่ได้นี่นะ
แม่นครับ ยังหาบ่เห็น
สิได้คืนมาเนาะมื้อนี้เนาะ
ถ้าสมมุติว่าตกน้ำบ่แม่นสมมุตินะสมมุติเรื่องจริงว่าตกน้ำจุ้ยลงไปนะ
อย่าสมมุติอย่าสมมุติมันต้องเป็นเรื่องจริงมื้อนี้นะ
มันก็ต้องหายไปเลยเนาะมันสิบ่มีสัญญาณตอบรับเลยนะ
เออ
ตั้งแต่แรกเฮาคำนวณอู้อยู่สารคามคือสิบ่เฮี้ย
อย่า
อันนี้
ถ้าเฮี้ยอยู่สารคาม
ความความความน่าจะเป็น
อันนี้
อ่า
อ่า
โทรโทรหาแล้วบ่โทรหาแล้วบ่
โทรโทรตอนนึงอยู่ครับอันอันคุณตา
โทรเดี๋ยวนี้มั้งโทรเดี๋ยวนี้มั้งโทรเดี๋ยวนี้มั้ง
อาโทรมึงรู้ตัวนี้นะโทรมึง
ลองโทรมั้ง
โทรโทรมึงดูโทรมึงดูมันสิดังขึ้นอยู่สายโทรมึงดู
รู้ตัวนี้ อาโทรมึงรู้
โอ้ข่อยบ่เชื่อเจ้าว่าเจ้าโทรน่ะ
อาโทร
อ่า
วันนี้
ตัวน่ะตัวหลังอยู่นำบ่เห็นอยู่นำน่ะตัวเด้นี่
ตาว่าเสือ
วันนี้พอ
ฮะ
สมมติว่าตกน้ำนี่จบเลยมันสิบ่มีอัน
เออแม่
บ่มีสัญญาณบ่มีสัญญาณอะไรเนาะ
ติดทีแรกไหมครับผม
โทรดูโทรดู
อาโทรหาอีกรู้บ่แม่นเขาอันนั้นหรอบ่
โอ้ข่อยอยากอยากฟังเจ้าโทรอยู่
เบอร์โทรศัพท์อยู่ไสเนาะ
จักเบอร์ใดละบาดเนี่ยเจ็ดแปดเครื่องลุงจิมมาจักจิไทบ้านนอกใดแล้วเนาะบัดนี้นะจำเบอร์เจ้าของได้บ่แปดเครื่องผม
บ่ คันลงท้ายว่าเด้อน่ะแม่นโลด
อะไรนาเกียนาเกียเห็นลุงจิมบอกมีนาเกียอะไร
เชื่อได้
ไม่ไม่รู้ แต่พูดถึงว่าแกจำเบอร์แกได้
โอ้อันนี้
เอานี่โทรหาเครื่องนี้วะ
อันนี้อันนี้อีกเบอร์นึงอันนี้
อ่านเห็นบ่นั่น
แสดงว่าจำไม่ได้
เห็นบ่
โทรหาเครื่องใกล้ตัว
แสดงว่า ถ้าเกิดเครื่องอยู่ในกระเป๋าแบตหมดแล้วก็อุ้ยหาบ่เห็นโทรศัพท์ข่อยอยู่หั่นล่ะหาบ่เห็นน่ะ
เบอร์อย่างเนาะบัดนี้
อ่าน
หนาว
เอาออกมามันจะเครื่อง
เอา
เอาออกมาบ่รู้มันสักอัน สักเครื่อง
เดี๋ยว เอาโพยมาจ่ายมาเบิ่งซะก่อนเบิ่งโพยมาซะก่อน
เอาพูดมาบ่
อ๋อ ค่าค่าใช้บริการ
โอ้ต้องจดไว้ต้องจดไว้
โอ้เบอร์ใดเอาเบอร์ใดเอาเบอร์ใดมา
บินบิน
อันนี้บ่แม่น
ดูบิน โอ้ดีแท็กก็มี
ดีแท้อยู่นี่มิดเลยอยู่นี่
มิด
อาจจะไม่ได้เขียนไว้บอกว่าเบอร์นี้เบอร์นี้เคิร์ฟนี้เคิร์ฟนี้ไม่ได้เขียนไว้บอก
ฮะ เขียนไว้อยู่ แต่ว่าจะเขียนไว้ใส่ละหายไปใส่แล้วบาดนี้เบอร์นั้นละ
เบอร์หยังบัดนี่
เบอร์เพนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เครื่องใดจะโทรหาเมื่อวานนี่
เนาะ
อันนี้ของเก่ายังไม่ให้จ่ายเพิ่นเนาะ
เจ้าเอาเครื่องใดโทรเมื่อวานนี่นั่น
ว้าคือหลายเดี๋ยววะ
อันนี้ของเก่าอันนี้
อ๋อ
ใส่เจ้าเครื่องใดโทรเมื่อวานนี่นั่น
ดูบิลแล้วไม่ต่ำกว่าหกเบอร์แล้วเนี่ย
เบอร์ บ่บ่อันอันเก่าหั่นละมันลายบินยังค้างเพิ่นยังไม่ได้จ่าย
อ๋อ
โอ้ยเจ้าหนีตามฮอดเฮียนซะเนาะบัดนี้เอามาบัดนี้
เออ เออ
แต่ว่ากระท่อมทำใจแล้วเนาะ
อ๋อ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ
เออเบอร์นี้ล่ะนี่ คือซีเมนเบอร์นี้นะ
ผม
เอาโทรเบิ่ง
กันมากดไลค์กด subscribe
ฮอดแปดแล้วนั่น
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยังบอกว่าได้แปดนาทีได้หกนาทีหนึ่ง
อ่านอ่านในนี่ได้แล้ว ตาอ่านในเลขบัญชีนะเออ
ได้หกนาที
ใส่เบอร์ใดบัดนี้อ๋อเบอร์โทรศัพท์ก็บ่เมมบัดนี้
เก้าสอง สองหก
สิหาเบอร์เจ้าของต้องได้กดเทื่อละตัว
เอาคือติด
ฮะ
คือว่ามีเสียง
ใส่ล่ะ
หึฟังเสียง
เอา
บ่ได้เปิดเสียงบ่เครื่องนั้น
จาก
อยู่ใส
อยู่ใน
เอามัน
บ่โทร
กระเป๋า
คือติด
โทรโทรไปเธอนึงมิดอะไร
มิดบ่
อืม
มันโทรมาอีกนี่นะดัง
ผิดเบอร์แล้วโทรผิดเบอร์แล้ว
อืมบ่แม่น
ไปตกไสบุนี่น่ะ
นี่มันดังตื้อๆอยู่พุ่นนี่อยู่หมอนพุ่น
ฮะ
ฮะ
พูน
เอ้า
มันคือไปดังอยู่พุ้น
ตื้อๆอยู่พุ่น
เอ้า
เฮ้ย
เอ๊ะ
ฮะ
แม่นบ่อะ
เฮ้
ยังอ่ะ
ย
ทบนก
เอาข่อยว่าแม่นของข่อย
ยังอ่ะ
บ่แม่นติ
โอ้ไทบ้านนอกหน้า
ทบนกแล้วมันมีหยัง
หน้าตื่นมากตอนนี้
ชาวบนก
ไทยไทยบ้านนอกครับ
ฮะ
โอ้โห
ไอ้บ้านนอก
ครับไทยบ้านนอกเด้อฮัลโหลสวัสดีครับผมไทยบ้านนอกเด้
นี่ติดอยู่หมอน
เอาโทรศัพท์นี่สลาชิดแล้วบ่นี่
อ โอ้
ฮะ
ร้องลั่นเลยเมื่อกี้
ครับผมก็ขอบพระคุณนะครับ
เย่เลยโอ
ผมผ้มหลงลืมโทรศัพท์ตกหล่น
มามาซาดไว้แล้วมาซาดไว้ทำทาลืมเลยนี่มัน
โอ้ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ที่เก็บไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวจะซื้อขนมไปให้นะครับ
ต้องมีขาค่ายด้วยเนี่ย
เฮ้ยดีใจดิ
เพิ่นมีไว้แล้วทบนกศูนย์ห้าเพิ่นว่า
เบอร์ที่ห้าบอก
อืม
น่าเลยเราอธิบายกันอะ
รถ
อยู่สารคาม
อ่ะอ่ะอาจารย์เอ็มพูดให้ฟังอ่ะเฉลยเฉลยให้ไทยบ้านนอกฟังหน่อยจ่าเอ็ม
พอ อยู่สารคามเนาะถ้าสมมติตกจุ่มนี่จบเกมเลยอยู่สารคามนะ
ดูเอาให้ย่าดีกว่าย่าเป็นคนเจอ
เอาไว้
อันอันอัน
เลข
อันนั่นเจ้านะโทรศัพท์เจ้านะเขาว่ามันแม่นโทรศัพท์มันโกขี้โกขี้ดินบักลอกอยู่
ครับ โอ้ย
จมน้ำอ่ะ
จมลงไปในดินเลย เพราะว่ามันอยู่ในรถเจ้าลงรถแล้วมันตกลง
ยังใส่ได้อยู่
โอ
มันตก้ลงแล้วคนคนก็เหยียบไปเหยียบมามันก็แปรลงไป
เออมีห้อยเหยียบพร้อม
ของ
เยี่ยมผม
เหยียบพร้อมจมดิน
จมดิน
อิหยัง
มีห้อยเหยียบ
เลย
ของ
จมดิน
ของไทยบ้านนอกโอเคบ่
เออเคิงนี่แหละแล้วก็เลยยากเอาเลยเอา
ของไทยบ้านนอกโอเคบ่จะว่าเมื่อกี้นี่
ฮะ
ครับผม
มันแล้วเลยเอาออกมาเอาออกมาไปเอาเสื้อ
โอโอเคแปลว่าหยังโอเคแปลว่าหยังโอเคแปลว่าอะไรลิซ่า
ดิฉัน
อืมโอลิซ่า
วันนี้ค่อยเราออกมาแล้วไปเอาเสื้อมาเซ็ต
ตกลง
เออโอเคแปล
ครับผม
ค่อยเราว่าขี้ห้างแล้วไปแล้วเราจะเอ็มมันยังไม่ตายยังอยู่
ว่าแสดงว่าของไทยบ้านนอกโอเคของไทยบ้านนอกตกลง
ย่าย่าชี้ใช่ไหม
เอายังอยู่เนาะ
ยังอยู่
ย่าชี้
โอ้ก็
โอ้นึกว่าเครื่องจะน็อกก็ไม่น็อก
จ้า
ขอบพระคุณคุณป้านะครับผมที่ให้
มีรอยเหยียบด้วยน่าจะเป็นรอยเท้าของ
คนที่หนึ่ง
อ่าสงสัยรอยเท้าตัวเองนั่นแหละ
คือคือเออ
ตัวเอง
เหยียบลง
คือตอนเก็บของลงรถเนาะ
ตัวเอง
หนึ่งสองสามสี่
แมน
คือหลังจากที่มาเมื่อคืนมากับพอดีส่งเมกะบี้
ห้า
แต่ว่ามันดีมากนะโทรศัพท์นะ
เสร็จเรียบร้อย
เพราะว่าเหยียบแล้วก็มันยังไม่ตายมันไม่มีอะไร
ฮะ
มันยังไม่ทันตาย
เลย
เอากล่าวขอบกล่าว
เลย
บ่ตายเหยียบแล้วก็ยังบ่
ขอบคุณผู้ที่พบ
โทรศัพท์บ้านเจ้า
ตาย
พบโทรศัพท์หนะครับ
บ่ตาย
กล่าวขอบคุณ
ฮะ
ครับผมในนาม
โทรศัพท์โทรศัพท์บ้านย่าชีมีชีวิต
อ่ามีชีวิต
ครับผม ก็ในนามไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
เหยียบมันแล้วก็บ่ตาย
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผมผู้ที่เห็นโทรศัพท์นะครับ ค้นหาแล้วนะครับ เป็นคุณย่าชิ
ย่าสิเขาอยู่ข้างๆ
นะครับผม ย่าชิเบิ้ลนะครับเออ
ย่าชีเป็นคนเห็นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้
อ่าย่าชี้เอาพูด
ครับผม
ว่าจะได้ของบ่เห็นเลยเนาะจะไป
ชื่อเลย
ครับ
ว่าย่าชีเนาะย่าอายุสัน
เด้อคุณย่าชิเด้อขอบคุณหลายๆนะครับที่
จ้า
มีหูทิพตาทิพย์มองเห็น ก็มันละขึ้นอุ๊อยู่เนาะคือที่แรกเขากับคิดอยู่ว่า เออยังขอบคุณมาจบขอบคุณซะก่อนเด้อขอให้คุณย่ามีสุขภาพที่แข็งแรง
บ่ลงจักเที่ย
จ้
นะครับ
มือก็ได้
เออเจอเจริญรุ่งเรืองแล้วก็
า
บ่ฮอดร้อยปีแล้วเอาลงไวๆแหน่
เออ ครับผมมีความสุขกายสุขใจตลอดไปนะครับผม
มือน่ะเอาลงน่ะอายุบ่ฮอดร้อยปีนั่น
จ้
เอาลงมือนั่น
จ้า
ขอบคุณครับ
า
เราสิบ่ฮอดร้อยปีแล้วสิ
ครับผม